สวัสดีครับผมช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ วันนี้ผมจะมา แปลง ผงแผงวงจรของ Mairali นะครับ รุ่นนี้นะครับผมเจ้าของเครื่อง เจ้าของเครื่องอตัวนี้ลองซ่อมแผงวงจรนะครับ เจ้าของเครื่องแกเป็นช่างไฟพอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ ผมแก แกบอกว่าแกลองเปลี่ยนพวกรีเลย์พวกซีพวกอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับ ผมลองทำความสะอาดลองไหลบัดกรี แล้วแผงวงจรก็ไม่หายนะครับผม อาการของเครื่องตัวนี้เวลาเปิด มานะครับ มันจะดูดน้ำมันจะดูดน้ำเข้าหม้อไม่ตัดนะครับผมดูดเรื่อยๆจนน้ำล้นออกมาทาง steam นะครับผมกับตัววาล์วระบายแรงดันนะครับผมตัวนี้ เครื่อง Mairali รุ่นนี้มันออกมาโอ้โหจะยี่ผมว่าน่าจะยี่สิบปีแล้วนะครับผมตัวนี้แผงวงจรมัน น่าจะหมดสภาพนะครับ ผมจะมาทำการแปลงแผงนะครับผมที่ทางผมมีจำหน่ายนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ผมเคยแปลงนะครับ ตัว Mairali ตัวสีเทานะครับผมอันนี้ ก็จะมาลองแปลงอีกครั้งนึงครับมันไม่ยากนะครับผมแต่ ต้องทำปุ่มกดใหม่ขึ้นมานะครับผมอ่าอันนี้เราต้องทำปุ่มกดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับผมว่าอาการเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้เปิดเครื่องไฟเข้านะครับผมอ่า ปั๊มทำงานใช่ไหม อันนี้น้ำมันลด น้ำมันจะล้นหม้ออยู่แล้วนะครับผมมันทำไม่ตัดนะครับผมเห็นไหมเสียงปั๊มทำงาน เห็นไหมครับ ปั๊มทำงานไม่ตัดนะครับ น้ำล้นออกมาเลยนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้เรา เดี๋ยวจะมาทำการแปลงเครื่องนะครับผมอันนี้ปิดก่อนนะครับผม อันนี้เทสปุ่มกดที่เราทำนะครับผมก็โอเคนะครับผมกดได้ทุกปุ่มนะครับผม อ่า นะฮะอันนี้จะแผงวงจรนะ อันนี้ไฟจะเป็นไฟปั๊มกับไฟโซลินอยด์หัวชงนะครับผม เรากดปุ๊บมันติดนะฮะปุ๊บ ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับผมตัวนี้ ไอไฟตัวนี้จะเป็นไฟของไฟตัวปุ่มโปรแกรมนะครับผมมาไว้ดูนะครับผมจะกระพริบนะครับถ้ามัน ถ้ามันติดปกติมันจะกระพริบช้าๆนะครับผม อันนี้จะเทสชงนะครับบอร์ดที่เราแปลง บอร์ดที่เราแปลงใส่ Mairali นะครับเดี๋ยวจะจะลอง test การตั้งค่าน้ำดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดนะ ผมใช้ผงกาแฟที่บดทิ้งไว้นะครับผงกาแฟเก่านะ ไอเม็ดกาแฟผมหมดนะครับผม อันนี้น้ำมันจะไหลเร็วนิดนึงนะครับ อันนี้เราจะลองตั้งค่าน้ำนะครับผมอันนี้จะตั้งหัว master หัวแม่มันเนาะ ให้ไฟมันกระพริบทีๆนะครับผมโอเคผมจะตั้งประมาณสองออนนะครับผม น้ำกาแฟจะไหลเร็วนิดนึงนะครับผม อันนี้ซินยางหัวชงแข็งนะครับอันนี้เราแค่ test การทำงานของบอร์ดนะครับผม อันนี้ได้สองออนเนี่ยผมจะกดหยุดนะครับ ปุ่มนี้นะครับผมอ่า อ่ากดหยุดนะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟมันหยุดกระพริบนะครับผมก็ข้ามก็จำแล้วครับผม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองมาชงอีกทีครับว่าค่าน้ำมันได้ไหมครับ ฟังก์ชันมันได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำออกจากหม้อนะดูว่าน้ำมันดึงไหมฟังก์ชัน ทำงานบอร์ดมันทำงานครบฟังก์ชันไหมครับผม อ่าอันนี้น้ำดูด อันนี้เครื่องดูดน้ำแล้วนะครับผมอ่าตามฟังก์ชันนะครับ ทุกอย่างนะครับผม อ่าครับผมอันนี้ไฟ หยุดกระพริบทีแล้วนะครับ อันนี้มันค่าน่าจำแล้ว เดี๋ยวจะเราจะมาชงอีกทีนะครับ อ่าเมื่อกี้เราตั้งค่าน้ำ ของปุ่มนี้ไว้นะครับ จากบอร์ด บอร์ดที่เราแปลงใส่นะครับ บอร์ดที่ทางทางร้านจำหน่ายนะครับผม อันนี้จะลองนะ ได้ปะ อ่าอันนี้ตั้งไว้สองออนนะครับผมอ่า ลองดูว่ามันได้ไหมนะครับผม โอเคนะครับ ได้สองออนเลยนะครับ ตรงนะครับผม อันนี้ไม่เราตั้งหัว master เนี่ยสัญลักษณ์ที่เหมือนกันมันจะก๊อปไปนะครับผมดู ดูว่ามันจะค่าน้ำมันจะได้ไหมนะครับผม ที่จริงต้องใช้กาแฟใหม่นะ อันนี้ผมจะใช้กาแฟน้ำที่สองที่ชงเมื่อกี้นะ น้ำมัน น้ำมันจะเลยสองออนไปหน่อยนะครับผมอ่า เพราะมันเป็นน้ำสองเนาะ จะดูว่ามัน จะก๊อปไปเหมือนไหมครับผม อาจจะไปสามออนนะเพราะเป็นน้ำสองเนาะ ครับผม อ่าสองออนน้อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับก็มันก็ไปนะก็ทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผม